สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรหลักสิบล่าง จับคู่กับสูตรหลักหน่วยล่าง ประจำงวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์วางเป็นหลักสิบล่างเนาะ จับคู่กับสูตรหลักหน่วยล่างค่ะ ลองมาดูชุดนี้นะคะ จะเป็นเขาเรียกว่าชุดเดียวก็เสียวได้นะคะท่านผู้ชม ลองมาชมวิธีการแกะสูตรของอาจารย์นะ ทำมาฝากให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ แคปหน้าจอไว้ดูก่อนก็ได้นะ เพราะมันยังเป็นต้นต้นงวดอยู่นะคะ ยังเหลือเวลาอีกหลายวันนะคะ ค่อยตัดสินใจว่าจะเลือกตัวไหนดีนะคะ ในตัวสูตรนะคะ เราจะใช้ในหลักสิบนะ แสนคูณด้วยสองบวกพันนะ บวกร้อยบน บวกสิบบนคูณด้วยสองบวกห้าคงที่มีค่าเท่ากับ x นะคะ ตัวเดียวเลยนะคะ ส่วนหลักหน่วยนะคะ เราจะใช้แสนบวกด้วยหมื่นคูณสองหน่วยบนสิบครั้งที่หนึ่งหน่วยครั้งที่หนึ่งหน่วยครั้งที่สามบวกห้าคงที่มีค่าเท่ากับ x ทั้งสองสูตรนี้ล้วนแต่มีการบวกเลขห้านะคะ เป็นระยะสั้นๆนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวลองมาทำด้วยกันเลยนะ แล้วก็แคปหน้าจอไว้นะคะ เริ่มงวดแรกนะคะ มาดูที่สิบก่อนเนาะสิบล่าง แล้วก็หน่วยล่างฮะ แกะสูตรก่อน จะทำตั้งแต่งวดที่ออกหกสามนะคะหกสามเราก็ย้อนไปหนึ่งงวดนะทำงวดที่ออกสี่สี่หกแล้วก็ข้างล่างออกสี่สี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ แล้วก็สามตัวหน้าสามตัวท้ายตามในจอนี่เลย เดี๋ยวมาแกะด้วยกันนะคะคำสั่งสูตรนะคะ ใช้แสนนะ เดี๋ยวแป๊บนะอันนี้คือแนวทางของสิบ อันนี้หน่วยนะคะ แสนก็คือเลขเก้านะ เก้าคูณสอง เก้าสองเป็นสิบแปด ตั้งไว้เลยเลขแปด บวกกับพัน เลขหนึ่ง ร้อยบนเลขสี่ สิบบนเลขสี่นะ สี่สองแปด แล้วก็ สี่สองแปดนะ บวกกับห้านะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ถูกต้องนะคะ ห้า ห้าคงที่ เดี๋ยวมาแกะตัวหลักหน่วยก่อนนะ แสนเก้า ตั้งไปเลยนะ เก้า หมื่นสามสองเป็นหก หน่วยบนเลขหก สิบครั้งที่หนึ่งเลขเก้า หน่วยครั้งที่หนึ่งเลขแปด เราก็บวกกับหน่วยครั้งที่สามเลขศูนย์ แล้วอย่าลืมบวกห้าคงที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ่ะ ถูกต้องครบแล้ว เราก็จะมาดูนะคะ ตรงนี้เลย เท่ากับ แปดกับหนึ่งเป็นเก้า เก้ากับสี่ก็เป็นสิบสาม สามกับแปดก็เป็นสิบเอ็ด เอาหนึ่งบวกห้านะคะ ได้หก เขียนไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะ เลขหก ต่อมา หกกับหกก็เป็นสิบสอง สองกับเก้าก็เป็นสิบเอ็ด แล้วก็เอาหนึ่งไปบวกกับ เอ่อ เก้าเป็นสิบ เอาหมดไปแล้วนะคะ ตรงนี้หมดแล้ว เหลือแปด บวกศูนย์บวกห้าก็เป็นสิบสาม ชุดแรกเลยเนาะ เราก็จับได้นะคะ ชุดเดียว หกสาม นี้แล้วกันเนาะ หกสาม ก็ออกนะคะ ออกมาที่หกสามเลยนะ ออกหกสาม อันนี้ก็มาตรงเลยนะคะ เข้าตรงเป็นงวดแรกเลยนะ หก แล้วก็สาม จับในชุดเดียวนะ แล้วก็ออกชุดเดียวเลยนะคะ งวดแรก เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นแบบชุดเดียวก็เสียวได้แบบนี้ค่ะ หก สาม ออกหกสามนะ ลองดูเนาะ เผื่อใครจะชอบแนวทางแบบนี้ก็ติดติดไว้ก็ได้นะ เพราะว่าตามจริงเราก็ไม่ทราบว่ามันจะออกเลขไหนนะ สูตรที่เราชอบมันอาจจะหลุดก็ได้ อาจจะมาเป็นสูตรนี้ก็เป็นได้นะคะ ต่อมา มาแกะงวดที่สอง เว้นบรรทัดหนึ่งเนาะ เลขสอง แล้วตรงนี้ก็เขียนเป็นสิบ สิบล่างนะ นี่ก็เป็นหน่วยล่าง เขียนย่อๆนะคะ สิบ หน่วย อ่ะแกะพร้อมกันไปเลย หกสามแล้วใช้แสนเจ็ด เจ็ดสองเป็นสิบสี่ตัวแรก บวกพันเลขสาม ร้อยบนเลขเก้า สิบบนห้าสองเป็นสิบได้ศูนย์นะ แล้วก็บวกห้าคงที่ อันนี้จะเป็นสูตรที่หนึ่ง ต่อไปสูตรที่สองแสนเจ็ด บวกหมื่นสี่สองแปด บวกหน่วยบนหนึ่ง สิบครั้งที่หนึ่งนะเลขหนึ่ง หน่วยครั้งที่หนึ่งเลขสาม หน่วยครั้งที่สามเลขเก้า อ่า ตัวสุดท้ายห้าคงที่ ทำเครื่องหมายเท่ากับตรงๆกันเนาะ อ่ะ เลข เลขห้า ทำการบวกกัน สี่กับสามเป็นเจ็ด เจ็ดกับเก้าก็เป็นสิบหก หกกับห้าก็เป็นสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่งนะ ต่อมา เจ็ดกับแปดก็เป็นสิบห้า <coughs> เสียงไม่มีแป๊บแป๊บ เดี๋ยวนะ มีหลวงพี่หลวง หลวง หลวงพี่หรือหลวงพ่อนะคะท่านหนึ่งเนาะ ส่งสูตรสมุนไพรนะ ให้อาจารย์ดื่มน้ำสมุนไพรเนาะ ก็ ไม่อยากดื่มนะ กลัวไตทำงานหนักนะท่านผู้ชม เสียงไม่ค่อยมีนะ นอนดึกนะ เจ็ด เป็นสิบหก หกกับห้าเป็นสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง อันนี้ เจ็ดกับแปดก็เป็นสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เจ็ดกับสามก็เป็นสิบหมดไปละ เหลือเก้ากับห้าก็เป็น สิบสี่ สิบสี่ก็ งวดนี้ออกมาที่ หนึ่ง สี่นะฮะ จับนะชุดเดียวนะ ออกก็ หนึ่ง สี่เหมือนกันนะ อืม นี่ก็ หนึ่ง สี่ จัดชุดเดียวเลยนะ หนึ่ง สี่ อันนี้ก็เป็นตรงเลยเนาะ ถ้าชอบก็กลับลำไว้ซะหน่อยนะ เดี๋ยวพลาดไปนะ แค่ชุดเดียวเองติดติดไว้นะคะ ลูกร้องแล้ว อี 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 อืม ลักกี้ อย่าโดน อย่าดื้อ อย่าดื้อ อ่ะ สองงวดแล้วนะ ต่อมางวดที่สาม งวดที่สามก็คือสิบล่าง หน่วยล่าง อ่ะเป็นไรร้อง ปกติก็จะไม่ร้อง หนึ่งสี่ แสนห้าสองสิบ ห้าสองสิบ พันเจ็ด ร้อยบนเก้า สิบบนเก้า สองเป็นสิบแปด แล้วก็ สิบบนเก้าสองเป็นสิบแปด บวกกับห้าคงที่ ต่อไปแสนห้า อันนี้ห้าคูณสองนะซึ่งเป็นสิบอันนี้ไม่ต้องคูณนะ แสนห้า หมื่นห้านะ หมื่นก็ห้าคูณสองเป็นสิบ หน่วยบนศูนย์ สิบครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง หน่วยครั้งที่หนึ่ง สอง หน่วยครั้งที่สาม แปด แล้วก็บวกกับห้า เท่ากับ อ่ะ ประมาณนี้ ทำการบวกกัน เจ็ดกับเก้าเป็นสิบหก หกกับแปดเป็นสิบสี่ สี่บวกห้าก็เป็นเก้า ตัวแรกนะ ได้เก้านะ ห้าหนึ่งเป็นหก หกกับห้าก็เป็นสิบเอ็ดเลยเนาะ อันนี้เป็น มันเป็นตัวสิบนะ มันเต็ม เป็นหนึ่งนะคะ ใช่ไหม อันนี้สิบ อันนี้สิบ ก็เป็นสิบเอ็ด อันนี้ก็ได้นะ หนึ่ง ได้เก้ากับหนึ่งนะ ก็จับชุดเดียวเลยนะ ลองดูเก้า ใช่ไหม หนึ่ง ออก ออกก็เก้าหนึ่งเหมือนกันเลย อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวตรง อืม อืม จะมาไหมเนาะ ตัวเลข ไม่แน่นะ ระยะสั้นๆนะ เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง อ่ะ ต่อมา ก็งวดที่สี่นะ ตรงเก้าหนึ่ง อย่างนี้แล้วกันเนาะ สิบล่าง หน่วยล่าง ตรงเก้าหนึ่งเรามาดูหลักแสนก่อน สอง สองเป็นสี่ พันหนึ่งนะ บวกกับร้อยบนศูนย์ สิบบนเก้าสองสิบแปดแล้วบวกกับห้าคงที่ แสนสองยกมาเลยอันนี้ไม่ต้องคูณ หมื่นห้าสองสิบ หน่วยบนเจ็ด สิบครั้งที่หนึ่งหก หน่วยครั้งที่หนึ่งห้า แล้วก็หน่วยครั้งที่สามศูนย์ ตัวสุดท้ายคือห้าคงที่ เท่ากับ ตัวนี้คือคงที่ ทำการบวกกัน สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้ากับห้าก็เป็นสิบหมดเลยนะคะเหลือเลขแปด ยกมา เดี๋ยวตัวนี้นะเลขแปดศูนย์ไม่มีค่าก็หมดไปต่อมาบวกหลักหน่วยล่าง สองกับเจ็ดเป็นเก้า เก้ากับหกเป็นสิบห้า ห้ากับห้าเป็นสิบ อ่ะหมดไปแล้วนะเหลือเลขห้าตัวนี้ยกมา อืมนี่ค่ะที่งวดที่แล้วอาจารย์บอกว่าถ้าแปดมันมาจริงนะมันมีชุดเดียวคือแปดห้าใครจำได้เอ่ยคอมเมนต์เข้ามาเนาะ เดี๋ยวอาจารย์แจกขนมนะมีพวกบ้างเนาะ ใครเคยฟังคำพูดนี้นะ มันมีอยู่แค่ชุดนี้ชุดเดียวนะคะ เหตุที่อาจารย์ไม่วางให้เพราะว่ามันมีแค่ชุดเดียวอาจารย์คิดว่ามันจะต้องหลุดนะแปดห้าเนี่ยเพราะมันแค่ชุดเดียวตัวอื่นๆเขาหลายชุดมาชนกันหลายสูตรมาชนกันนะเอาโหสู้สู้สูตรนี้สูตรเดียวไม่ได้นะคะไม่แน่นะวันนี้อาจจะออกแนวทางของสูตรนี้ก็ได้นะคะ แปดห้า จับชุดเดียวแล้วก็ออก ออกก็แปดห้า อ้าว ลัคกี้อารมณ์ไม่จอยแล้วนะ อันนี้ก็คือตัวตรงนะ แปดห้า ลัคลัคกี้โอ้ย แหมให้ทำงานให้เสร็จก่อนไม่ได้เนาะอีกหน่อยเดียวเอง เออรำคาญหน่อยนะคะไม่เป็นไรเนาะ มัน อยากร้อง อ่ะแล้วมาดูงวดที่เราจะใช้เลยเนาะมาทำด้วยกันนะคะเดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอนะ เป็นงวดที่ห้า สิบล่าง หน่วยล่าง มีเจ้าลักกี้มารบกวนสมาธินิดหน่อยนะ อ๋อไม่เป็นไรเนาะอาจารย์ก็อยู่กับเขามาตั้งแต่เขาเกิดนะ แม่เขาก็ผ่าตัดออกมาแล้วก็ไม่มีนมให้เขานะ แล้วก็ อาจารย์ก็เลี้ยงเข้ามาตั้งแต่แรกเกิดเลยนะจนถึงวันนี้นะ เป็นเพื่อนกันเนาะแก้เหงาแปดห้ามาดูหลักแสนสามสองหก สามคูณสองได้หกพันก็เลขหก บวกร้อยบนนะคะเลขเจ็ด แล้วบวกสิบบนเลขห้า สองเป็นสิบ บวกห้าคงที่ ประมาณนี้แล้วกัน ต่อไปแสนสาม บวกหมื่นห้า สองสิบ หน่วยบนก็เจ็ด สิบครั้งที่หนึ่งห้า หน่วยครั้งที่หนึ่งแปด หน่วยครั้งที่สามสี่ และห้าคงที่ โอเค มาช่วยอาจารย์บวกนะ แล้วก็บวกด้วยกัน ถ้ามั่นใจแล้วก็แคปหน้าจอไว้ก่อนนะ ไว้พิจารณา มันน่าจะเป็นไปได้ไหมนะคะ แต่มันก็แค่ชุดเดียวเนาะ ไม่อยากให้ทิ้งนะคะ ถ้ามัน ถ้ามันโอเคนะ หกสองสิบสองนะ หกสองเป็นสิบสอง สองกับเก้า ของสองกับเจ็ดเป็นเก้า เก้ากับห้านะก็เป็นสิบสี่ ตัวแรกได้เลขสี่ อ่ะ เราทำหลัก หลักสิบในชุดมาตรฐานนะคะ ได้เลขเก้า ในชุดพิเศษทั่วไปก็จะได้เป็นเลขหนึ่งนะคะ แล้วแนวทางหลักสิบเราจะเป็นแนวทางของเลขคี่นะคะท่านผู้ชม อ้าว ส่วนสูตรนี้ได้เป็นเลขคู่นะ อ้าว ตัวเดียวนะคะ ก็ลองติดไว้ดูนะ ลองติดนะ แล้วก็เรามาบวกหลักหน่วยสิบเนาะ สามก็เจ็ดเป็นสิบเป็นสิบห้า ห้ากับห้าเป็นสิบหมดไปแล้ว ก็เหลือแปดกับสอย แปดกับสี่นะเป็นสิบสอง ชุดเดียวเลยนะคะท่านผู้ชม สี่สอง อ้าว จะออกอะไรเอ่ย ออก เว้นขยับหน่อยนะ ตรงนี้นะเราก็รอผล รอผลนะวันที่สามสิบ ธันวาเขียนติดๆกันนะ หกหก มี ดี Channel นะคะ C H A W N E L เอาแค่นี้พอ นะ มี ดี Channel อ่ะ ใครจะกดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ก็กดติดตามนะคะ อันนี้จะเป็น ประมาณว่าชุดเดียวก็เสียวได้แบบนี้นะคะ ก็ติดไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเวลาในสรุปอาจารย์ก็จะเอาไปเขียนให้เผื่อเผื่อบางท่านลืม อ่ะ ตัวนี้หนึ่งตัวละที่เราจะไม่ทิ้ง สี่สองนะคะ สี่สอง เพราะมันแค่ชุดเดียวนะ แล้วก็มาที่ผ่านมาก็มาตรงทุกทุกทุกงวดเลยนะ สี่ สอง อ่า ก็รออยู่นะ ถ้า ถ้ามันเข้ามันจะต้องมาตรงนะคะ ตรง แต่ว่าเราก็ให้กลับไว้นะ กลับไว้ด้วย ชุดเดียวลองดู ดูสูตรอื่นๆไปด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ลดให้แคปหน้าจอ ระยะสั้นๆนะคะตั้งแต่งวดที่ออกหกสามมาเลย เอาแต่ตัวเลขก็ได้เนาะบวกก็บวกมาด้วยกันแล้วก็แคปสองจังหวะก็ได้นะคะเพราะว่าเหลือตัวเล็กนิดเดียวนะ ตามนี้เลยอยากให้เห็นช่องนะคะ คลิปนี้อาจารย์เอาสองตัวล่างนะคะชุดเดียวมาฝากให้ก่อนนะคะแล้วเราก็ไปเรียนกัน เก้าชุดตรงนะคะแล้วก็มีสามสิบหกชุดตรงนะ เดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆทยอยวางให้นะคะคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ